ที่เราให้ใจของเราอยู่ในปัจจุบัน มีเหตุผลหลายประการ คนหนึ่ง กรรมที่สร้างชีวิตของเรามันก็ทำกันที่ไหนก็ทำอยู่ในปัจจุบันนี่แหละ เราต้องการให้เป็นกรรมที่ดี พอเวลาโอกาสที่จะเลือกกันมีเฉพาะในปัจจุบัน เรื่องอดีตนั้นก็เลือกไม่ได้แล้ว ส่วนอนาคตมันจะต้องขึ้นอยู่กับปัจจุบันถ้าเราสร้างปัจจุบันที่ดีอนาคตก็จะดีขึ้น เพราะฉะนั้นก็พยายามเอาตรงนี้แหละ ให้ใจของเรามั่นคงอยู่กับลม เวลาอยู่กับลมมันก็รู้อยู่ในปัจจุบัน พอใจของเราจะมามองลมอดีตก็ไม่ได้ลมอนาคตก็ไม่ได้ก็ กำหนดได้เฉพาะลมปัจจุบัน ทีนี้เวลาอยู่กับลมก็จิตใจก็อยู่ใกล้ตรงนี้แหละเราจะได้มองเห็นเจตนาจะออกในรูปไหน รูปที่ดีหรือรูปที่ไม่ดีที่เป็นกุศลหรือเป็นอกุศล เราจะได้ทราบชัด แต่ถ้าหากว่าใจของเราตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบัน เราจะได้จัดการกับสิ่งเหล่านี้ได้ถูกต้อง ถ้าใจของเราเอียงไปเอียงมา มันก็ไม่แน่นะ บางทีเอียงไปตามที่ชอบบางทีเอียงตามสิ่งที่เราไม่ชอบ เอียงเพราะ หลงก็มีเอียงเพราะกลัวก็มี ซึ่งล้วนแต่เป็นสิ่งที่ไม่ซื่อตรงไม่มั่นคง แต่ทำอะไรด้วยใจเอียงเอียงแบบนั้นมันก็ รูปมันก็ต้องออกมาเอียงเอียงด้วย ถ้าใจของเราตั้งตระหง่านเราจะทำอะไรมันก็ทำ สวยงาม เพราะฉะนั้นก็พยายามแต่งจิตใจของเราให้อยู่ในปัจจุบันให้มั่นคงอยู่ในปัจจุบัน อะไรเกิดขึ้นเราก็รู้ เราถึงเวลาที่จะต้องเลือกว่าจะไปทางไหน ใจของเราก็จะได้ตรงไปตรงมามั่นคง เลือกอะไรเลือกในทางที่ถูกต้องเพราะใจของเรามีกำลัง ทางรู้อะไรที่ถูกไม่ถูกแล้วก็ มีกำลังพอที่จะทำสิ่งที่ถูกได้ นี่จึงเรียกว่าที่เรามากำหนดลมนี้ไม่ใช่ของเล็กๆน้อยๆมีผลประโยชน์เป็นในประการ